ค่ำนี้อยู่กับดิฉันอัมพิกาชวนปรีชาค่ะ รับชมผ่านช่องทางออนไลน์ที่ Facebook และ YouTube พิมพ์ ที วี ไฟว์ เอช ดี ออนไลน์ รับชมย้อนหลังที่เว็บไซต์ของช่อง ห้า นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ไฟว์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ช่อง ห้า ข่าวค่ำในวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่บรรยากาศการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะซึ่งวันนี้ภาพรวมทั่วประเทศค่อนข้างจะคึกคักมากเป็นพิเศษ หลังจากพี่น้องประชาชนห่างหายจากการออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งท้องถิ่นมานานถึง แปด ปีค่ะ บรรยากาศการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลที่หน่วยเลือกตั้งที่ สาม โรงเรียนบ้านโคกไผ่ขนาย หลังจากที่เปิดให้ลงคะแนนตั้งแต่ แปด นาฬิกา พบว่ามีประชาชนทยอยเดินทางออกมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งผู้สูงอายุ วัยรุ่นและผู้พิการ โดยได้มีการดำเนินมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดขณะที่นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งพร้อมด้วยนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้เดินทางมาสังเกตการณ์การเปิดหีบลงคะแนนเลือกตั้ง ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นายณัฐพลนราดิศรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนายภัควัฒน์ขันธหิรันในอำเภอแม่ริมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามดูแลความเรียบร้อยที่หน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งหมู่ที่เก้าที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านศพเสาหนองหานตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งในหมู่บ้านดังกล่าวมีผู้ที่อยู่ระหว่างการกักตัวเนื่องจากเป็นผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายก่อนหน้านี้จำนวนสี่คนซึ่งเป็นครอบครัวเดียวกันและได้เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โดยทางหน่วยเลือกตั้งได้จัดช่องทางพิเศษสำหรับลงคะแนนให้กับผู้ที่กักตัวนะคะ ทุกคนต้องสวมถุงมือยางและหน้ากากอนามัยตลอดเวลา มีการเว้นระยะห่าง มีเจ้าหน้าที่คอยบริการตรวจรายชื่อพร้อมกับถือกล่องไปให้หย่อนบัตรลงคะแนน หลังจากนั้นจะมีการทำความสะอาดบริเวณโต๊ะที่นั่งทุกครั้งภายหลังผู้กักตัวลงคะแนนเสร็จสิ้น ส่วนบรรยากาศปิดหีบและนับคะแนนเลือกตั้งที่จังหวัดเชียงใหม่ กรรมการหน่วยเลือกตั้งที่สองเขตเลือกตั้งที่สี่สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ผู้สูงอายุนครพิงค์ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมได้เริ่มนับคะแนนหลังจากปิดคูหาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเช่นเดียวกับหน่วยเลือกตั้งที่มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หน่วยจากองค์การบริหารส่วนตำบล แปดสิบเก้า แห่งในจังหวัดเชียงใหม่ที่เริ่มนับคะแนนพร้อมกันที่หน่วยเลือกตั้งของตัวเองนายนพดลสุยะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่คาดว่าการนับคะแนนจะทราบผลแบบไม่เป็นทางการทั้งหมดประมาณเที่ยงคืนนี้นะคะเนื่องจากมีสองหน่วยเลือกตั้งในอำเภออมก๋อยเป็นพื้นที่ห่างไกลและต้องใช้เวลาขนหีบบัตรกว่าสามชั่วโมง บรรยากาศการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่จังหวัดนครราชสีมาหลังจากที่ปิดหีบการลงคะแนนเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หน่วยใน สี่ เขตเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยเฉพาะที่เขตเลือกตั้งที่หนึ่งซึ่งตั้งอยู่ภายในโรงเรียนโยธินนุกูลตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเขตเลือกตั้งที่นี่มีหน่วยเลือกตั้งถึงเจ็ดหน่วยมีผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนกว่า สองพันห้าร้อย คนภายหลังกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งตรวจความเรียบร้อยของหีบบัตรเลือกตั้งและได้เริ่มทยอยนับคะแนนโดยมีประชาชนติดตามการนับคะแนนด้วยความสนใจ ส่วนการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นภาพรวมทั่วทั้งจังหวัดค่อนข้างคึกคักค่ะมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวนกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น คนใน ยี่สิบหก อำเภอโดยมีผู้มาใช้สิทธิ์เกินกว่าร้อยละหกสิบขณะที่บางหน่วยมีผู้มาใช้สิทธิ์มากกว่าร้อยละแปดสิบซึ่งหลังจากปิดหีบเลือกตั้งคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งก็ได้ทำการนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งนะคะจากนั้นจึงจะนำบัตรเลือกตั้งทั้งสองประเภทมารวมกันที่จุดนับคะแนนกลางภาพรวมการเลือกตั้งถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะแล้วก็พบว่ามีการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งอยู่สองจุดได้แก่ที่อำเภอเขาสวนกวางและอำเภอพลโดยพบผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งฉีกบัตรเลือกตั้งซึ่งทั้งสองจุดเป็นผู้สูงอายุที่ไม่มีเจตนาในการกระทำผิดกฎหมาย ส่วนบรรยากาศปิดหีบเลือกตั้งอบต.ท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพบว่าบางหน่วยเลือกตั้งประสบกับปัญหาน้ำท่วมล้อมรอบพื้นที่หน่วยเลือกตั้งค่ะโดยที่หน่วยเลือกตั้งสนามกีฬาฟุตซอลของการเคหะแห่งชาติน้ำน้อยซึ่งมีอยู่ด้วยกันสามหน่วยบรรยากาศหลังปิดหีบมีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้เกิดน้ำท่วมขังพื้นที่โดยรอบหน่วยเลือกตั้งแม้ว่าจะมีอุปสรรคแต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังคงสามารถดำเนินการนับคะแนนได้ตามปกตินะคะโดยใช้รถบรรทุกยกสูงขนย้ายหีบบัตรเลือกตั้งมายังศูนย์ประสานงานอบต.นางสาววาสนาสุวรรณมณีผู้อำนวยการกกต.ท่าข้ามกล่าวว่าถึงแม้วันนี้จะมีฝนตกลงมาเป็นระยะและมีน้ำท่วมหลายจุดแต่ว่านี่ไม่ใช่อุปสรรคต่อประชาชนในการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะแล้วก็ไม่พบปัญหาการร้องเรียนหรือการกระทำผิดใดๆ นายกิติพงศ์บริบูรณ์พร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกชนินน้อยเล็กรองเลขาธิการกกต.ได้แถลงข่าวภาพรวมการใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลภาพรวมการลงคะแนนในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเวลาปิดหีบเป็นไปอย่างเรียบร้อยไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติหรือปัญหาอะไรแม้จะมีรายงานในบางพื้นที่ว่ามีการกระทำผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งอยู่บ้างเช่นการถ่ายภาพบัตรลงคะแนนรวมถึงการฉีกบัตรเลือกตั้งและได้มีการส่งเรื่องให้กับเจ้าหน้าที่ดำเนินการสอบสวนต่อไปแต่หากเทียบสัดส่วนการกระทำผิดกับหน่วยเลือกตั้งที่มีกว่า หกหมื่น หน่วยถือว่ายังมีเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างน้อย และสำหรับการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งหลังจากนี้นะคะหากกกต.ดำเนินการตรวจสอบเรื่องที่เกี่ยวกับการทุจริตรวมถึงข้อร้องเรียนหากไม่พบปัญหาก็จะรับรองได้ภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่วันลงคะแนนเลือกตั้งแต่หากกรณีพบการทุจริตเกี่ยวกับการเลือกตั้งก็จะดำเนินการสอบสวนให้แล้วเสร็จและรับรองผลภายใน หกสิบ วันพร้อมกับขอบคุณผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกคนที่ออกมาใช้สิทธิ์อย่างไรก็ตามพบข้อร้องเรียนขณะนี้ประมาณ สองร้อยหกสิบแปด เรื่องโดยในจำนวนนี้มีการร้องเรียนเกี่ยวกับการซื้อเสียงประมาณ ยี่สิบ เรื่องค่ะขณะที่เรื่องอื่นๆนั้นจะเป็นเรื่องของการทำลายป้ายหาเสียงการวางตัวไม่เป็นกลางของเจ้าหน้าที่รวมถึงการไม่ดำเนินการเก็บป้ายหลังปิดหีบเลือกตั้ง ทางด้านพลตำรวจโทสราวุธการพาณิชย์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ประชุม conference สรุปรายงานผลการปฏิบัติงานของทุกหน่วยในการจัดการดูแลความเรียบร้อยการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.โดยมีตัวแทนจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค หนึ่งถึงเก้า กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนร่วมรายงานผลการปฏิบัติงานตลอดทั้งวันจนถึงเวลาปิดหีบเลือกตั้งโดยภาพรวมถือว่าสถานการณ์ปกติไม่มีเหตุรุนแรง ทางนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนทางตำรวจได้รับแจ้ง เจ็ดสิบสอง เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องทั้งเป็นคดีและไม่เป็นคดีนะคะโดยส่วนที่เป็นคดีพบว่ามีการซื้อเสียง เจ็ด คดีทำลายป้ายหาเสียง สิบแปด คดีฉีกบัตร ยี่สิบเจ็ด คดีในจำนวนนี้มีทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจค่ะนอกจากนี้ยังมีความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้ง สิบสาม คดีอาทิผู้สมัครก่อเหตุทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ในหน่วยเลือกตั้งที่จังหวัดบุรีรัมย์และมหาสารคามบัตรเลือกตั้งหายหนึ่งเล่มที่จังหวัดเชียงรายอย่างไรก็ตามตำรวจยังคงวางกำลังดูแลความปลอดภัยไปจนถึงช่วงการนับคะแนนแล้วเสร็จและจะติดตามเฝ้าดูสถานการณ์ต่อเนื่องไปอีก สองถึงสาม วันเพื่อความสงบเรียบร้อยค่ะ